จะบอกว่า move นี้เพื่อไทยนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารคือ สุดยอด เอาใจผมไปเลยฮะ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนคิวการหาเสียงจากเมืองกาญจนบุรีกระทันหัน การเลือกตั้งซ่อมที่สสเมืองกาญย้ายพรรคจนกระทั่งต้องเป็นปัญหากัน แล้วก็มีการดูหมิ่นดูถูกประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะครับ นายกอิ๊งเปลี่ยนแผนกระทันหัน นะครับ ไปโฟกัสเรื่องการช่วยเหลือประชาชนพี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือที่อุตรดิตถ์พิษณุโลก นะครับ อุทกภัยมันรอไม่ได้นะครับ แล้วก็ท่านก็ทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว สมัยที่เป็นนายกก็ยังทำปัจจุบันก็ยังทำ เป็นเครื่องบ่งบอกว่านี่แหละครับ เพื่อไทยหัวใจคือประชาชนโดยแท้ คุณพ่อ ก็ติดคุก ตนเองก็โดนกระทำสารพัดแต่ยังมีกระใจนึกถึงประชาชน ยังไปต่อยังลุยต่อ เพื่อไทยกลับมาแน่นอนครับ เพื่อไทยไปต่อครับ พวกผมหนุนหลังแน่นอน นะครับ ยังไงจะส่งกำลังทรัพย์กำลังใจไปช่วยหลังบ้านพรรคเพื่อไทยนะครับ จะประสานเรื่องของน้ำท่วมอย่างใกล้ชิด ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านปลอดภัยนะครับ แล้วขอให้ทางนายกอุ๊งอิ๊งทางทีมงานเดินทางปลอดภัยไปกลับปลอดภัยนะครับ ขอบคุณสำหรับ move นี้มากๆ ทัชใจที่สุดครับ เพื่อไทยหัวใจคือประชาชนจริง ๆ ขอบคุณมากๆครับ